สวัสดีครับต่อกันข้อที่สามครับโจทย์บอกว่าเส้นสเปกตรัมห้าเส้นนะครับมีความยาวคลื่นเท่านี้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 นะครับการเปรียบเทียบเส้นสเปกตรัมข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องไล่เช็คครับข้อที่หนึ่งความถี่ของเส้นสเปกตรัม A มากกว่า B นะครับเอ่อมันจะมีตัวแปรสามตัวแปรครับที่ต้องรู้คือพลังงานนะครับแปรผันตรงกับความถี่แล้วความถี่แปรผกผันกับความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอก ความยาวคลื่นมา A เนี่ยถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบความยาวคลื่นนะ A เนี่ยความยาวคลื่นมากที่สุดรองลงมาคือ B รองลงมาคือ C แล้วสุดท้ายคือ D dog ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกันเรื่องพลังงาน พลังงานกับความยาวคลื่นมันแปรผกผันกันครับมันก็จะกลายเป็น D มากกว่า C มากกว่า B แล้วก็มากกว่า A แล้วถ้าเราเปรียบเทียบกันถึงเรื่องความถี่ ความถี่กับพลังงานเนี่ยมันจะแปรผันตรงกันก็จะเป็น C อ่ะ D มากกว่า C มากกว่า B แล้วก็มากกว่า A อย่างเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ไล่เช็คครับความถี่ของเส้นสเปกตรัม A มากกว่า B ความถี่ก็คือประเด็นนี้ครับ A มากกว่า B ได้ปลื้อแล้วและ A น้อยกว่า B เราเพิ่งเขียนเมื่อกี้อ๋อ ไม่ใช่แล้วครับกอไก่เอาออกขอไข่พลังงานเส้นสเปกตรัม C มากกว่า B พลังงานนะครับ C มากกว่า B พี่เต้ว่าประโยคนี้จริงถ้าเป็นพี่อยู่ในห้องสอบคงจะตอบข้อขอไข่ไปเลยครับแต่ว่าคอควายกับงองูทำไมมันไม่ใช่อธิบายให้ฟังเส้นสเปกตรัม A และ C มีพลังงานต่าง กันเท่ากับเท่านี้ใช่ไหม คือเขาอยากรู้ว่าเส้นสเปกตรัม A กับ C เนี่ย พลังงานเนี่ยมันต่างกันอยู่เท่าไหร่จูล ก็มาดูครับ A พลังความยาวคลื่นเท่านี้ C ความยาวคลื่นเท่านี้นักเรียนคิดตามพี่เต้นะครับว่า แสงที่มีความยาวคลื่นมาก แสดงว่าพลังงานน้อย ส่วนแสงที่มีความยาวคลื่นน้อย แปลว่าพลังงานมากเพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาพลังงานของเส้น C cat mail ความยาวคลื่นสี่ร้อยขอขออภัยครับพี่เต้ขออนุญาต โยงมาทดให้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆเราต้องเอาพลังงานของเส้น C cat mail ก็คือสี่ร้อยสามสิบสี่กิโลจูลสามสิบสี่นาโนเมตรมาลบด้วยพลังงานของเส้น A ซึ่งมีความยาวคลื่นหกร้อยห้าสิบหกนาโนเมตรนะครับแล้วก็พลังงานเนี่ยมันหาได้จาก เอช ซี ซึ่งเป็นค่าคงที่ส่วนด้วยแลมดาซึ่งแลมดาต้องใช้เป็นเมตรหกร้อย ห้าสิบหกนาโนเมตรทำเป็นเมตรก็จะกลายเป็นหกร้อยห้าสิบหกคูณสิบยกกำลังลบเก้า ไม่ไม่งงนะครับนาโนนะครับเดซิเซนติมิลลิไมโครไมโครนาโนหนึ่ง สอง สาม หก เก้านะครับฟิสิกส์นะครับลบด้วย อ๋อขออภัยครับตรงนี้พี่เต้เขียนเลขผิดสี่ร้อยสามสิบสี่สายตาผมไม่ได้ดูจอเมื่อกี้ผมดู <laughs> เขามาส่งของที่หน้าบ้านอยู่นะครับ เอช ซี นะครับส่วนด้วยแลมด้าอีกอันหนึ่งก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบหกคูณสิบยกกำลังลบเก้าเห็นไหมครับเอาพลังงานสองพล็อตนี้มาลบกันก็จะได้คำตอบที่โจทย์อยากได้ซึ่งถ้านักเรียนจัดรูปตรงนี้ใหม่นักเรียนจะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ เอช ซี เอิ่ม เอิ่มมันจะได้ <laughs> <laughs> มันเออเนี่ยนักเรียนครับมันเออเนี่ย เอช ซี อ่า เอช ซี ถ้าเราถอดรูปนะมันจะจัดรูปได้ว่าเศษหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะเศษหนึ่งส่วนสี่ร้อยสามสิบสี่ลบด้วย เศษหนึ่งส่วนหกร้อยห้าสิบหกทั้งหมดวงเล็บปิดคูณด้วย เอช ซี ส่วนด้วยสิบยกกำลังลบเก้าคือมันไม่ใช่เลยครับมันไม่ใช่ที่โจทย์ให้มาเลยคือโจทย์อ่ะมันมันกวนตีนเนี่ยพูดกันตรงๆมัน มันจะหลอกเด็กที่แบบบวกลบเศษส่วนไม่เป็นอ่ะ <laughs> คือมันมันจะเอาไอ้เลขตัวเนี้ยความยาวคลื่นมาลบกันใช่ไหมแล้วก็คำนวณพลังงานซึ่งมันไม่ได้เพราะว่าความยาวคลื่นมันเป็นตัวส่วน คณิตศาสตร์คุณเอาตัวส่วนมาบวกลบกันมันไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเลขยกกำลังก็ไม่มีคือคุณไม่ได้เปลี่ยนหน่วยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นข้อคอควายนี่คือผิดใหญ่ผิดโตครับแต่ว่าเป็นลักษณะการผิดที่ เจอได้บ่อยเป็นลักษณะการผิดที่เจอได้บ่อยในเด็กที่เพิ่งหัดทำโจทย์เพราะนั้นคนออกข้อสอบก็วางตำแหน่งช้อยได้ดีครับโดยส่วนตัวผมที่ผมคิดนะครับเพราะนั้นคอควายก็ดีอยู่หลอกดีนะครับอ่าแต่ว่าถ้าคนเคยทำโจทย์มาแล้วลักษณะนี้เขาจะรู้ครับว่ามันมันไม่ได้ครับมันเป็นตัวส่วนนะครับงองูเส้นสเปกตรัม D dog เกิดจากการที่อิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานน้อยที่สุดในกลุ่ม คือเส้นสเปกตรัม D dog นะครับเป็นเส้นสเปกตรัมที่ ความยาวคลื่นน้อยที่สุดแต่ความยาวคลื่นน้อยที่สุดมันแปลว่าพลังงานมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะมาพูดว่าอุ้ยพลังงานเขาน้อยที่สุดไม่ใช่นะครับเพ้อเจ้อไปกันใหญ่ก็เลยตอบข้อขอไข่ได้เลยอย่างมั่นใจเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ